พามาดูงานอู่ N T garage กันนะครับ เคสนี้ช่างหนึ่งกำลังถอด เอ่อ กันชนเสริมท้ายเป็นบ่หนึ่ง ชิ้นนี้เป็นชิ้นพลาสติกแตก
ครับ
อันนี้เขาสีซ่อมออนปะ
ครับผมสร้างใหม่เลยครับ
ครับ ซ่อมเชื่อมสร้างใหม่เลยนะครับ พูดถึงลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าทางอู่เราสามารถ ซ่อมเชื่อมชิ้นพลาสติกที่แตกตรงนี้ได้ครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ จัดการให้ได้ พามาดูอีกเคสนะครับ เคสนี้เป็น เอ่อมิตซูบิชิมิราจเนาะ
ใช่ค่ะ
คันนี้ทำอะไรบ้างชิ
ซ่อมทำสีกันชนหน้า เปลี่ยนกันชนท้ายแล้วก็ทำสีแก้ม
อ่า ซ่อมทำสีกันชนหน้า อันนั้นชิ้นตัวอย่างสีเนาะ
ใช่ค่ะเทียบสีก่อน
ที่ เทียบสีผสมสีเนาะ อันนี้เป็น ตัวแผ่นชิ้นงานเทียบผสมสีนะครับ ก่อนที่เราจะนำสีมาพ่นให้รถลูกค้าทุกคันก็ต้องทำการเทียบก่อน อันนี้คือแผ่น เทียบนะครับ นี่นะครับ เราก็จะแปะอย่างนี้ดูอ่าโอเคนะครับ หน้าตรง หน้าข้าง พอตรวจสีว่าได้แล้วถึงจะอนุมัติให้มาพ่นสีกับตัวรถลูกค้าได้นะครับ เคสนี้ก็จะเป็น ช่างบอมรับผิดชอบงานพ่นทำสีนะครับ อ่าชิ้นนี้ แก้มหลังขวาเตรียมพื้นเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในห้องพ่นอบสีของเรานะครับ เป็นห้องพ่นอบสีมาตรฐาน นะครับ ใช้ระบบอบความร้อนอินฟราเรดนะครับ แล้วก็เวลา ห้องลมดูดเนี่ยดูดลงล่างนะครับ แล้วก็อากาศใหม่ก็จะเติมลงมาจากข้างบนนะครับ ก็จะมีผ่านการระบบกรองนะครับ กันพวกฝุ่นพวกแมลง นี่ก็ตัวชิ้นกันชนท้าย ของคันนี้ใช่ไหม
มาแล้ว ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ชิ้นใหม่นี่
ใช่เปลี่ยนกันชน
อ่าเปลี่ยนกันชนท้าย เคสนี้เปลี่ยนกันชนท้ายนะครับมิตซูบิชิมิราจ กันชนเดิมแสดงว่าแตกฉีกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะซ่อมไม่ได้ค่ะ
อันนี้ ตั้งดีๆบอมตั้งดีๆหน่อยดีๆหน่อย โอเค เตรียมพ่น เดี๋ยวไปดูอีกคันนะครับ ของช่างแอม เคสนี้ทำสีทั้งคัน กับ Honda Civic นะครับ ทำสีทั้งคันตอนนี้เตรียมติดกระดาษ รอคิวพ่นเนาะ รอคิวเข้าห้องพ่นนะครับอันนั้นช่างบอมนะครับพี่บอมแกก็ พ่นของ Mitsubishi Mirage ก่อนนะครับนี่ของช่างแอม ก็เดี๋ยวเตรียมติดกระดาษนะครับอันนี้ก็ติดกระดาษ นะครับอันนี้เป็นกระดาษแผ่นกระดาษของเรานะครับ ป้องกันไม่ให้สีลูกค้า นะครับ ไปโดนในจุดที่ไม่ต้องการพ่นนะครับ อย่างกระจกนะครับ คิ้วยางต่างๆนะครับ ส่วนชิ้นงานอันนี้ประตูก็จะ หรือชุดอย่างนี้เลยนะครับ ถอดพวกคิ้วพวกนี้ออก บางเคส รื้อไม่ได้นะครับก็ต้องติดกระดาษกาวแต่ของเราเนี่ยจะพยายามรื้อให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อเวลา เก็บงานเก็บรายละเอียดเงี้ยครับพวกกระดูกงูก็ต้องรื้อออกใช่ครับ อันนี้ก็เป็นทำสีทั้งคันนะครับ Honda Civic ตัวชิ้นงานพวกนี้ก็จะต้อง แยก ชิ้นอะไหล่มาอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โหนี่ มือถือไม่ได้พ่นด้วยนะครับ พ่นเฉพาะชิ้นงาน นี่ชิ้นฝาท้าย กันชนหน้านะครับ ตัวรถนี้ดูด้านท้ายนะครับเวลาติดพ่นก็จะติดแบบนี้นะครับ ป้องกันสีไม่เข้าในนะครับ แต่เราก็จะพ่น เข้าซอกเข้าเก็บรายละเอียดแบบนี้เลย มาดูอีกคันกัน อีกคัน เคสนี้เป็น Honda Jazz นะครับ อันนี้ก็คือโป๊ ตรงไหนที่ยุบที่บุบนะครับช่าง เตรียมพื้นก็ต้องเก็บเรียบนะครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้พอสีโป๊แห้งก็ต้องขัดเก็บเรียบนะครับ ก่อนที่จะทำสีตอนนี้อยู่ในกระบวนการการโป๊เตรียมพื้นอันนี้ก็ชิ้นงาน แก้มบังโคลนหน้าขวาใหม่ฝากระโปรงหน้าใหม่นะครับ แผงหน้าใหม่นะครับอันนี้ก็ต้องทำสี ก็ งานที่อู่เรา อยู่ในกระบวนการการจัดซ่อมก็ประมาณนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจอยากจะเคาะทำสีรถชนรถเบียดรถเฉี่ยวมานะครับ จะประเมินราคาก่อนก็ทักเข้ามาใน inbox นะครับ inbox แฟนเพจอู่ N T garage Khonkaen เราได้เลยนะครับ มีทีมเจ้าหน้าที่ในการ ดูแลประเมินราคาให้ท่านฟรีนะครับ หรือว่าหากจะมาคุยรายละเอียดกันก็มาที่หน้าร้านอู่ N T garage ได้เลยนะครับของเราก็จะอยู่แถว คลองชลประทานขอนแก่นนะครับแถวบิ๊กซีสองนะครับ พื้นที่คอยดูแลต้อนรับลูกค้านะครับก็กว้างขวางครับย้ายมาที่ใหม่นะครับ เดิมเป็นที่สวนคุณพ่อเดิม ผมก็เลยขอนะครับ ซื้อต่อทางครอบครัวแล้วก็มาปรับปรุงนะครับเพื่อจะรองรับลูกค้าที่จะมาทำ สีกับเรามาใช้บริการของเรานะครับ ประมาณนี้ครับกับอู่ N T garage ครับขอบคุณครับ